เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนและแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนเนี่ยยังคงอยู่กันที่รายงานการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนของทีมค่ะ และในส่วนของทัพหลักและก็ทัพสำรอง วันนี้ถึงคิว Southwest Division อีก ห้า ทีมค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ กดไลค์
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ โอ้โห มันแน่นอนครับ
<laughs> อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ทีมของ rookie แห่งปีล่าสุดจามอแรนค่ะ นั่นก็คือ Memphis Grizzlies ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ครับ
พวกเขาเสียตัวจอชแจ็กสันค่ะ เป็น free agent แอนโทนีโทลิเวอร์ค่ะ เป็น free agent ยูตะวาตานาเบะนะคะ ไปอยู่กับ Toronto Raptors ค่ะ และพวกเขาก็ได้ตัวมาริโอเฮอร์ซอนยาค่ะ ที่เทรดมาจาก Portland Trail Blazers และก็ได้ตัวเดสมอนด์เบนค่ะ rookie ในอันดับที่ สามสิบ นะคะ และก็ได้ตัวซาเวียทิลแมนค่ะ draft รอบ สอง อันดับที่ ห้าสำหรับ Memphis Grizzlies ค่ะ การปรับเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะ
อืม
ทีนี้ค่ะ เรามาดูหน้าตาของทัพหลักและก็ทัพสำรองกันหน่อยค่ะ
ครับ อย่างที่แอดมินตูนพูดนี่นะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมาย เพราะว่าทีม Memphis Grizzlies เนี่ยเขาอยู่ในกระบวนการสร้างทีมมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ
อ่าฮะ
และพวกเขาก็ได้ตัวจามอแรงไปเป็นที่เรียบร้อย จามอแรงนี่คืออนาคตของทีมไปยาวๆแน่นอนครับ ทีนี้ครับเรามาดูผู้เล่น ห้า ตัวแรกของทีมในฤดูกาลที่จะถึงนี้กันนะครับ ในส่วนของ backcourt เนี่ยสองก่ายก็แน่นอนครับ นั่นคือจามอแรงกับเดรอนบรูคครับสำหรับ
ค่ะ
frontcourt นะครับสองปีกก็คือจัสติสวินสโลครับแล้วก็จาเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับในส่วนของเซนเตอร์ก็ยังคงเป็นโจนัสวาลันจูเนสครับสำหรับสำรองหลักๆเนี่ยครับสองก่ายคือไทอัสโจนครับแล้วก็เกรสันอาเลนครับสองปีกก็คือมาริโอเฮอร์ซอนยากับแบรนดอนคลาร์กและในส่วนของเซนเตอร์ก็อาจจะใช้ซาเวียทิลแมนครับและพวกเขาก็ยังมีดีแอนโทนีเมลตันนะครับแล้วก็โรเบิร์ตวูดดาร์ดครับแล้วก็เดสมอนด์เบนครับ
เท่าที่ฟังดูแล้วค่ะเนี่ยแอดมินเอคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะมีผลงานอย่างไรคะในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องขอชื่นชมผลงานของ Memphis Grizzlies ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถผ่านเข้าสู่ Playoff ได้ก็ตามเนี่ยแต่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยแตกต่างกันในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเพราะว่าหลายๆทีมเนี่ยไม่ใช่แค่
ค่ะ
Memphis อย่างเดียวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่าง New Orleans Pelicans เนี่ยตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้ไซออนวิลเลียมสันเนี่ยลุยตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลย
อ่า
หรือจะเป็นอย่าง Phoenix Suns เนี่ยนี่ก็อัปเกรดขึ้นมาเยอะครับหรือจะเป็น Golden State Warrior เนี่ยคราวนี้ก็กลับมาแล้ว
จริงค่ะ
แม้เคลย์ทอมสันจะเจ็บแต่เขาก็ยังมี Stephen Curry นะครับนี่คือความยากกลัวของฝั่งตะวันตกจริงๆครับดังนั้นเนี่ยส่วนตัวคิดว่านะครับทาง Memphis Grizzlies ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยไม่น่าผ่านเข้า Playoff ครับ
อืม
พวกเขาน่าจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ สิบเอ็ด ครับในส่วนของภาพรวมชัยชนะทั้งหมดเนี่ยนะครับทีมของพวกเขาเนี่ยน่าจะอยู่ที่
อืม
สามสิ สิบถึงสามสิบสอง เกมครับ
นั่นสิคะสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ฝั่งตะวันตกเนี่ยโหดทั้งนั้นเลยนะคะ
โหดครับ โหดมาก
เราไปต่อกันที่ทีมต่อไปกันเลยค่ะ ทีมที่พลาดการเข้าสู่เพลย์ออฟติดต่อกัน ยี่สิบสาม ฤดูกาลนะคะ นั่นก็คือ San Antonio Spurs ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนทีมอย่างไรบ้างค่ะ พวกเขาเสียมาโกเบลิเนลลี่ค่ะ free agent ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ตัดสินใจกลับไปเล่นที่บ้านเกิดของตัวเขาเองที่อิตาลีค่ะบรินฟอร์บ free agent ที่ไปเซ็นสัญญากับ Milwaukee Bucks ค่ะ สอง ปี สี่จุดเจ็ด ล้านเหรียญ และพวกเขาก็ได้ทำการ draft ตัว Devin Vassell ค่ะ ในอันดับที่ สิบเอ็ด และก็ Tre Jones ใน draft รอบ สอง อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ปิดท้ายกันที่การเซ็นสัญญาเก็บยาคอบเพอร์เทลนะคะ สาม ปี ยี่สิบหกจุดสอง ล้านเหรียญค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับทีม San Antonio Spurs นะคะ หนึ่งในทีมขวัญใจของ เอ็น บี เอ ค่ะ
สำหรับ spurs ในตอนนี้เนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายยุคจริงๆครับใกล้ที่จะเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งครับทีนี้เรามาดูผู้เล่น
ค่ะ
ห้า ตัวแรกของทีมกันหน่อยนะครับในส่วนของ backcourt เนี่ยสองการ์ดก็แน่นอนครับเดชอนเต้เมเร่กับเดริกไวท์ครับสองปีกก็ขยับเอาเดมาเดโรซานครับมาเล่นคู่กับลามาคัสออดริชเช่นเคยครับและเซนเตอร์ก็ต้องใช้ยาขอบเพอร์ทรแบบเต็มๆแน่นอนฮะสำหรับสำรองหลักๆเนี่ยครับสองการ์ดก็ยังเป็นขวัญใจทีมเช่นเคยครับนั่นก็คือแพตตี้มิลส์กับรอนนี่วอลเกอร์ครับสองปีกก็คือรูดี้เกย์ครับกับเทรไลส์ครับและเซนเตอร์ก็คือดรูยูแบงค์ครับและพวกเขาก็ยังมีเคนดัลจอห์นสันแล้วก็ rookie ทั้งสองคนครับอย่างเดวินแวสเซลครับแล้วก็เทรโจนส์
แล้วในฤดูกาลที่จะถึงนี้ล่ะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างคะ พวกเขาจะสามารถกลับเข้าสู่พื้นที่ในเพลย์ออฟได้ไหมคะ
อย่างที่บอกเนี่ยว่าทีมของพวกเขาเนี่ยอยู่ในช่วงการเปลี่ยนถ่ายยุคจริงๆครับสำหรับทีม spurs เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามมาตั้งแต่ยุค nineties เนี่ยนะครับ
อืม
ทีมของพวกเขาเนี่ยเหมือนมีการส่งไม้ต่อกันนะฮะจากเดวิดโรบินสันเนี่ยมาให้ทีมดันแคนจากทีมดันแคนเนี่ยก็มาส่งให้กับโทนี่พาร์เกอร์ให้มานูจิโนบิรีอะไรแบบนี้และทีนี้พอกำลังจะถ่ายเข้าสู่ยุคของคาวายเลเนอร์ดเนี่ยทั้งสองทีทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับคาวายเลเนอร์ดกับทีม
อืม
spurs เนี่ยเขาก็มีปัญหากินใจกันสุดท้ายก็ต้องแยกทางจากกันมาเลยทำให้กระบวนการสร้างทีมของ
ค่ะ
spurs เนี่ยค่อนข้างสะดุดนิดนึงจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยควรจะต้องเป็นคาวายเลเนอร์ดเนี่ยที่นำทีม
อืม ค่ะ
แล้วก็เตรียมส่งไม้ต่อให้กับเดชอนเต้เมอร์เร่หรือจะเป็นเดริกไวท์อะไรแบบนี้ครับตอนนี้มันก็เลยค่อนข้างสะดุดนิดนึงในขณะที่ทีมของพวกเขาเนี่ยก็ต้องมาค่อยๆสร้างทีมใหม่นะครับมีการเอาตัวเดมาเดโรซานเข้ามาก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มอะไรได้ในส่วนของเดชอนเต้เมอร์เร่เดริกไวท์เนี่ยก็ยังต้องประสบสะสมประสบการณ์กันต่อไปดังนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงก่อนเส้นตายการเทรดครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการเทรดของเดมาเดโรซานหรือจะเป็นรามาคัสออดริชเพื่อที่จะหาสิ่งดีๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกลับมาสู่ทีม spurs อีกครั้งหนึ่งครับแต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยครับถ้าเกิดเป็นทรงแบบนี้เนี่ยส่วนตัวคิดว่านะครับคิดว่าทาง spurs ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยไม่น่าจะผ่านเข้าเพลย์ออฟเป็นปีที่สองติดต่อกันครับและทีมของพวกเขาเนี่ยน่าจะจบที่อันดับที่สิบสามครับโอ้โหถือว่าอยู่ท้ายตารางของฝั่งตะวันตกเลยครับอันนี้คือคือเป็นเรื่องจริงที่น่าจะต้องทำใจสำหรับแฟนๆเนี่ยนะครับและก็คิดว่านะครับคิดว่าทีมของพวกเขาเนี่ยน่าจะชนะอยู่ที่ราวๆ
อืม ค่ะ
สามสิบถึงสามสิบสอง เกมแค่นี้ครับไม่น่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ เราไปต่อกันที่ทีมต่อไปเลยนะคะ ทีมที่ในช่วงปิดฤดูกาลนะคะโอ้โห เต็มไปด้วยปัญหามากมายเลยนะคะ และการเปลี่ยนแปลงมากมายค่ะ นั่นก็คือ Houston Rockets ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างนะคะ
ครับ
และล่าสุดค่ะก็มีการเทรด Russell Westbrook ไป Washington Wizards เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโรเบิร์ตโควิงตันเทรดไปอยู่กับ Portland Trail Blazers เจฟกรีนไปเซ็นสัญญา หนึ่ง ปี สองจุดห้า ล้านเหรียญกับ Brooklyn Nets ไทสันแชนเลอร์ค่ะ ก็ยังคงเป็น free agent อยู่นะคะออสตินริเวอร์ค่ะ free agent ที่ตอนนี้เนี่ยไปเซ็นสัญญากับนิวยอร์กนิกส์สามปี สิบ ล้านเหรียญค่ะ ทาโบเซฟโลชาค่ะ ก็ยังคงเป็น free agent อยู่ค่ะ ทีมของพวกเขาได้จอห์นวอลค่ะ จากการเทรดแลกกับรัสเซลเวสต์บรูคสเตอร์ลิงบราวน์ค่ะ free agent จาก Milwaukee Bucks ที่สัญญา หนึ่ง ปี หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญคริสเตียนวูด sign and trade จาก Detroit Pistons นะคะ ที่สัญญา สาม ปี สี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญค่ะ เดมาคัสคัสซินค่ะ สัญญา หนึ่ง ปี สองจุดสาม ล้านเหรียญ และก็ได้ตัว draft รอบ สอง อันดับที่ ห้าสิบสอง ค่ะ เคนยอนมาตินจูเนียร์เป็นยังไงบ้างคะมิเน่สำหรับทีม Houston Rockets ค่ะ
ครับ
หน้าตาของทัพหลักและทัพสำรองเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะเนี่ย
ในส่วนของ Houston Rockets นะครับส่วนตัวเชื่อว่ายังจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกครับ แต่ตอนนี้เนี่ยสำหรับตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนผู้เล่น ห้า ตัวแรกเนี่ย backcourt สองการ์ดเนี่ยครับก็เป็นจอห์นวอลกับเจมส์ฮาร์เดนครับสำหรับ frontcourt สองปีกนะครับนั่นก็คือเอริกกอร์ดอนครับกับคริสเตียนวูดแน่นอนครับ ในส่วนของเซนเตอร์ก็ยังคงใช้ พี เจ ทักเกอร์ต่อไปครับ ในส่วนของสำรองเนี่ยนะครับการ์ดก็ยังคงต้องวนๆครับยังคงต้องใช้เจมส์ฮาร์เดนครับกับเบนแม็กเรมอร์ครับในส่วนของปีกก็จะเป็นสเตอร์ลิงบราวน์ครับกับเคนยอนมาร์ตินจูเนียร์และเซนเตอร์ก็เดมาคัสคาซินแน่นอนครับ และพวกเขาก็ยังมีไมเคิลเฟรเชียกับคริสเครมอนอีกนะครับ
ดูแล้วเนี่ยค่ะสถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยมั่นคงเลยนะคะสำหรับทีมนี้ค่ะ
ไม่ค่อยดีครับ
จะเป็นอย่างไรบ้างคะเนี่ย
ในจุดนี้นะครับเห็นด้วยกับแอดมินตูนครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยโอ้โหยังดูไม่ค่อยนิ่งเลยครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงในอนาคต แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ส่วนตัวคิดว่านะครับเขาน่าจะจบที่อันดับ เก้า ถึงอันดับ สิบ ด้วยครับด้วยซ้ำครับชัยชนะภาพรวมทั้งหมดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก เกม แล้วก็ต้องไปวัดใน play-in ครับวัดเพื่อแย่งเข้าอันดับ แปด อะไรอย่างนี้ฮะ
เราไปต่อกันที่ทีมที่แฟนๆบาสเนี่ยให้ความสนใจมากอีกทีมนึงเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าในฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยจะได้ตัวไซออนกลับมาร่วมทีมกันแบบตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยค่ะ นั่นก็คือ New Orleans Pelicans ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง หลักๆเลยค่ะ ทีมของพวกเขาเสีย Derrick Favors Free Agent ค่ะ ที่กลับไปอยู่กับ Utah Jazz สัญญา สาม ปี ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ Jrue Holiday ค่ะ เทรดไปอยู่กับ Milwaukee Bucks Frank Johnson เป็น Free Agent ค่ะ Jahlil Okafor ค่ะ Free Agent เซ็นไปอยู่กับ Detroit Pistons สัญญา สอง ปี สี่ ล้านเหรียญ E'Twaun Moore ค่ะ Free Agent เซ็นไปอยู่กับ Phoenix Suns หนึ่ง ปี สองจุดสาม ล้านเหรียญ และพวกเขาก็ได้ตัว Steven Adams นะคะ ที่เทรดมาจาก โอ เค ซี Thunder Eric Bledsoe ค่ะ เทรดมาจาก Milwaukee Bucks Willy Hernangomez Free Agent จาก Charlotte Hornets เซ็นสัญญา หนึ่ง ปี หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญ และเขาก็ได้ draft ตัวไคล่าลูเอสค่ะ ในอันดับที่ สิบสาม และก็ปิดท้ายกันด้วยการเซ็นสัญญา Max Contract กับ Brandon Ingram เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ยาวๆกันไปเลยนะคะ ห้า ปี ร้อยห้าสิบแปด ล้านเหรียญน่ะดูแล้วเนี่ยค่ะสำหรับ New Orleans Pelicans ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยมีความลงตัวมากขึ้นมากๆเลยนะคะมิเน่หน้าตาของทัพหลักและทัพสำรองเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ใช่ครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับแบรนดอนอินแกรมก่อนครับ โอ้โห สัญญา ห้า ปี หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านเหรียญเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเลยนะครับ โอ้โห มหาศาลมากๆครับ ยินดีกับเขาด้วยจริงๆ ผลงานโดดเด่นจริงๆครับ และก็เช่นเดียวกันครับ อย่างที่แอดมินตูนพูดครับ ทีมของพวกเขาเนี่ยดูลงตัวดูแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูผู้เล่น ห้า ตัวแรกของเขาในฤดูกาลที่จะถึงนี้กันก่อนครับ ในส่วนของ backcourt เนี่ยแน่นอนครับสองการ์ดก็คือรอนโซบอลกับเอริกเบรสโซครับสำหรับ frontcourt สองปีครับก็แบรนดอนอินแกรมครับ Max Contract Player ครับแล้วก็อดีต draft อันดับหนึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาครับอย่างไซออนวิลเลียมสันครับในส่วนของเซนเตอร์ก็สตีเวนแอดัมส์ครับสำรองหลัก สองการ์ดนี่ก็คือเจเจเรดดิกจอมแมนครับแล้วก็นิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ครับสองปีกก็คือจอชฮาร์ตแล้วก็เวนเยลเกเบรียลครับเซนเตอร์ก็แจ็คสันเฮแน่นอนครับและพวกเขาก็ยังมีวิลลี่เฮอร์นันโกเมสแล้วก็ไคล่าลูวิสครับโอ้โหมันแน่นอนครับ
จริงค่ะดูแล้วเนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยค่ะมีการผสมผสานได้อย่างลงตัวเลยนะคะทั้งความสดประสบการณ์วงนอกวงในค่ะในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย
อืม โอ้โหต้องชื่นชมฝ่ายบริหารจริงๆนะครับที่เสริมทีมได้ค่อนข้างดีครับ
ค่ะ อืม
แต่สำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับทีมของพวกเขาเนี่ยผลงานดีขึ้นแน่นอน แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่แท้จริงของพวกเขาครับ ทีม Pelicans ในฤดูกาลที่จะถึงนี้จะเป็นทีมที่ดูสนุกเล่นสนุกแน่นอนเกมเร็ว มีการยัดห่วงหนักๆตลอดเวลาทั้งเกม เหล่านี้เนี่ยจะทำให้แฟนๆเนี่ยชื่นชอบและก็ชื่นชม แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับส่วนตัวคิดว่าทีมของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงจบฤดูกาลที่อันดับ เก้า หรืออันดับ สิบ ครับไปลุ้นกันใน Play-in ครับชนะรวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก เกม อาจจะต้องไปแย่งพื้นที่ Play-off กับ Rockets ครับเรามาติดตามชมครับ ทีมของพวกเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนรอชมกันครับ
ค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่ทีมขาขึ้นค่ะทีมที่มีหนึ่งในตัวเต็ง เอ็ม วี พี ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เลยนะคะอย่างลูกาดอนชีค่ะนั่นก็คือ Dallas Mavericks ทีมของพวกเขาเสียตัวแม่นอย่าง Seth Curry ค่ะที่เทรดไปอยู่กับ Philadelphia seventy-sixers Justin Jackson เทรดไปอยู่กับ โอ เค ซี Thunder Delon Wright เทรดไปอยู่กับ Detroit Pistons Courtney Lee เป็น Free Agent ค่ะ Michael Kidd Gilchrist Free Agent เซ็นสัญญากับ New York Knicks สัญญา หนึ่ง ปี สองจุดสาม ล้านเหรียญ และพวกเขาก็ได้ตัว James Johnson ที่เทรดมาจาก Minnesota Timberwolves ค่ะ Josh Richardson เทรดมาจาก Philadelphia seventy-sixers และก็ปิดท้ายกันด้วยการเซ็นสัญญาเก็บขวัญใจของแฟนๆทีมค่ะ อย่าง เจ เจ Barea ที่ หนึ่ง ปี สองจุดหก ล้านเหรียญ เป็นยังไงบ้างคะมิเน่สำหรับทีม Dallas Mavericks ไหนขอดูหน้าตาของทัพหลักและทัพสำรองหน่อยสิคะ
จัดให้เลยครับ เรามาดูผู้เล่น ห้า ตัวแรกนะครับ ในส่วนของ backcourt เนี่ยสองการ์ดก็แน่นอนครับลูกาดอนชิตครับ กับทิมฮาร์ดอเวย์จูเนียร์ครับ ในส่วนของ frontcourt เนี่ยสองปีกก็ขยับจอชริชาร์ดสันครับ มาเล่นคู่กับคริสแตปปอซิงกิสนะครับ ช่วงเปิดฤดูกาลถ้าปอซิงกิสยังลงไม่ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นโดเรนฟินนี่สมิธครับ ในส่วนของเซนเตอร์ก็ใช้แม็กซี่ครีเบอร์ครับ ทีนี้หันมาดูในส่วนของสำรองนะครับสองการ์ดก็คือเจเรนบรันสันครับกับเจเจบาเรียครับสองปีกก็คือจอชกรีนครับแล้วก็เจมส์จอห์นสันสำหรับเซนเตอร์ก็คือดไวท์พาวครับและพวกเขาก็ยังมีวิลลี่คาร์ลีสไตล์ครับกับโบบานมายาโนวิชแล้วก็เทรเบิร์กด้วยนะครับ
หลักๆแล้วเนี่ยมีลูก้านี่ก็อุ่นใจสบายใจไปอีกนานเลยนะคะ
จริงครับ
และเอมินเอคิดว่าในฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยค่ะ ผลงานของทีมของพวกเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
อย่างที่แอดมินตูนพูดนี่นะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างสบายใจครับเมื่อมีลูกาดอนชิชอยู่กับทีมเนี่ยนะครับเพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นอนาคตยาวๆให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับที่น่าเสียดายอยู่นิดเดียวเนี่ยนะครับนั่นคือพวกเขาไม่สามารถเก็บตัวเซตเคอรีเอาไว้ได้แต่การที่ได้จอร์จริชาร์ดสันเข้ามาเนี่ยนะครับแม้ว่าการยิง
ใช่ค่ะ
สาม คะแนนเนี่ยอาจจะเป็นรองเซธเคอรีนะครับแต่ว่าการเล่นเกมรับของจอร์จริชาร์ดสันเนี่ยน่าจะช่วยให้ลูก้าดอนชิชเนี่ยเล่นง่ายขึ้นครับเพราะว่าเกมรับของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดี
อ่า
การยิง สาม คะแนนเนี่ยก็ใช้ได้ครับไม่ได้ว่าแย่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่อาจจะยังเป็นรองเซธเคอรีอยู่ครับและอีกอย่างหนึ่งครับที่น่าจะมีปัญหานิดนึงในช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยครับนั่นคือการบาดเจ็บของปอซิงกิส
อืม
ที่เจ้าตัวเนี่ยล่าสุดก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่าช่วง สองถึงสาม อาทิตย์แรกเนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถใช้งานปอซิงกิสได้เพราะเจ้าตัวเนี่ยยังคงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บเอ็นหมอนรองกระดูกฉีกอยู่นะครับตั้งแต่การแข่งขันในเพลย์ออฟที่
ค่ะ
bubble เนี่ยแหละครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าลูก้าดอนชิชเนี่ยอาจจะต้องแบกทีมเอาไว้เลยครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมพวกเราจึงคิดว่าลูก้าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็ง เอ็ม วี พี เลยก็เป็นได้ครับเรามารอติดตามชมกันนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าทีมของพวกเขาเนี่ยน่าจะก้าวขึ้นมาจบที่อันดับ สี่ ครับขึ้นมาเป็น top four ของฝั่งตะวันตกครับนี่คือความยอดเยี่ยมของลูก้าในการนำทีมจริงๆครับทีมของพวกเขาน่าจะชนะนะครับน่าจะชนะอยู่ในราวๆ สี่สิบสองถึงสี่สิบสามเกมเลยครับ
เออ ค่ะและนี่ก็คือความมันความสนุกนะคะ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ติดตามชมกันค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เหล่านี้คือการสรุปนะคะ ทั้งทัพหลักทัพสำรองและการเปลี่ยนแปลงหลักๆค่ะ ของ ห้า ทีมในโซน Southwest Division นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เพื่อนๆคิดว่าใน ห้า ทีมนี้ค่ะ ทีมไหนเนี่ยน่ากลัวที่สุดคะ คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยนะคะ
ครับ
ท้ายสุดนี้นะคะ ขอกำลังใจอีกนิดนึงนะจ๊ะ ถ้ายังไม่ได้ไลค์ฝากกดไลค์ด้วยจ้ะ
ถ้ายังไม่ได้ sub ก็ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ
และเป็นกำลังใจให้มากไปกว่านั้นนะคะ ฝากกดแชร์ให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ แม่เนี่ยนะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ